สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีเช็คพื้นที่บริการนะครับ หรือว่าเช็คสัญญาณซิมเทพของ TOT นะครับ หรือ NT Mobile นะครับ Thunder 999 นะครับ ก็คือซิมนี้นะครับจะรองรับหรือใช้งานได้เฉพาะคลื่นความถี่ 2,300 MHz เท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็น 4G LTE Band 40 นะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับสั่งซื้อซิมนะครับ เราก็ต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ สามารถที่จะใช้งานซิมตัวนี้นะครับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเราเตอร์นะครับ โทรศัพท์แท็บเล็ตนะครับ ที่เพื่อนๆจะซื้อมาเพื่อต่อใช้งานนะครับว่ามันรองรับคลื่นสัญญาณความถี่ band 40 หรือว่า 2,300 MHz หรือเปล่านะครับ เพราะว่าซิมตัวนี้จะใช้งานได้ที่ความถี่นี้ความถี่เดียวเท่านั้นนะครับ วิธีเช็คพื้นที่บริการก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถพิมพ์คำนี้ search ใน Google ได้เลยนะครับ เช็คพื้นที่บริการ NT นะครับ กดค้นหานะครับได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับลงมานะครับ หาตัวเลือกนี้ครับที่เขียนว่า Check Signal ขีด LocationServices ตัวนี้นะครับ หรือจะ search คำนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้า search คำว่าเช็คพื้นที่ NT แล้วค้นหาไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ Copy คำนี้ลองกดค้นหาดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาให้ข้างบนสุดนะครับ ถ้าเรา search ข้อความนี้ตรงนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะครับ ถ้าอ่านผิดไม่ถูกต้องยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค เมื่อเรา search คำนี้แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ Check Signal นะครับแล้วก็ทำการอนุญาตตำแหน่งนะครับ ให้สำหรับเว็บไซต์นะครับ เพื่อตรวจสอบเช็คพื้นที่บริการของเรานะครับ นี่ครับ ตรวจสอบพื้นที่บริการคลื่น 2,300 MHz ของ NT Mobile นะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกนะครับ ระบบก็จะลิงก์มาที่ตำแหน่งที่เราอนุญาตเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็สามารถคลิกที่ปักหมุดสีแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ เลือก จุดใช้บริการที่นี่นะครับ กดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบก็จะตรวจสอบนี่ครับ ว่าเราอยู่ในพื้นที่บริการของ NT Mobile นั่นหมายถึงว่า เราสามารถใช้งานซิม NT Mobile ที่คลื่นความถี่ 2,300 MHz ได้นั่นเองนะครับ โอเค ถ้าเราอยู่ที่กรุงเทพแล้วอยากจะลองเช็คพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ เผื่อเราจะซื้อไปใช้ต่างจังหวัด อาจจะนำไปต่อกับเราเตอร์เพื่อใช้งานกับกล้องวงจรปิดนะครับ เพราะว่าราคามันเฉลี่ยต่อปีนะครับ ก็ไม่ได้สูงมากนัก ยกตัวอย่างอย่างเช่นผมอยู่ที่ อำเภอ ท่าตูมนะครับ ผมก็จะ ลอง search คำว่าท่าตูมนะครับ บางที search คำว่าอำเภอมันก็อาจจะ ไม่ขึ้นนะครับผมจะลองพิมพ์ท่าตูมนะครับ แล้วก็ ลองกด search ดูนะครับ โอเค ระบบมันก็จะลิงก์มาที่ ท่าตูมนะครับ ก็ดูว่า ตรงนี้นะครับ ใช่ที่เราต้องการค้นหาไหมโอเค ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ถนนปัทมานนท์นะครับ น่าจะใช่ที่เดียวกันกับที่ผมต้องการค้นหานะครับ โอเค ผมก็ คลิกที่ปักหมุดนะครับ แล้วก็มาเลือกด้านมุมซ้ายล่างว่า เลือกจุดให้บริการที่นี่นะครับ โอเค ลอง search ดูนะครับ พื้นที่อำเภอท่าตูมนะครับ น่าจะอยู่ในตัวอำเภอนะครับ เขตบริเวณใกล้เคียงนะครับ อยู่ในพื้นที่บริการของ NT Mobile นะครับ ถ้าพื้นที่ที่ ไม่มีสัญญาณจะขึ้นสัญญาณแบบไหนนะครับ โอเค สมมติว่าผมจะลากจุดปักหมุดไปนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้อง search ก็ได้นะครับ ถ้าเรา search เป็นพื้นที่หลักๆ เพื่อให้ระบบมันลิงก์ไปให้เราก่อน แล้วก็เราลองดึงหมุดไปใส่ที่ที่เราอยู่นะครับ ถ้าสมมตินะครับ ลองโยกมาที่บ้านโพนขวาวนะครับ ลองกดเช็คพื้นที่บริการ ปรากฏว่ายังอยู่ในพื้นที่บริการอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะลองเอาไปใช้ที่นาของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองลากเข้าไปนะครับ ที่นาที่บ้านสวนนะครับ อยู่จุดบริการตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ผมจะลองกด ค้นหานะครับ คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ค้นหา นี่ครับ ถ้าพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ สัญญาณไม่ครอบคลุมนะครับ หรือ ไม่มีสัญญาณของคลื่นความถี่ 2,300 MHz ของ NT Mobile ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่นะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจากตัวอำเภอกับจุดที่เราอยู่นะครับ มันไม่ได้ไกลกันมากนะครับ มันอาจจะใช้งานได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองนะครับ ก็ลองซื้อนะครับ ลองซื้อซิมที่มัน เป็นแบบ 3 เดือนนะครับ เข้ามา1 เดือนหรือ 3 เดือนมาทดลองใช้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า ทาง NT Mobile นะครับ ช่องบัญชีทางการหรือว่า Shopee Mall ของ NT Official นะครับ เขาก็ได้ เปิดขาย ให้บริการนะครับ ที่มีทั้ง 1 เดือนนะครับ 1 ปี 6 เดือน แล้วก็ 3 เดือนนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองซื้อตัวที่เป็น 1 เดือนนะครับ หรือว่า 30 วันในราคา 199 บาทนะครับ เพื่อเอามาลองทดสอบนะครับ พื้นที่บริการ ว่า พื้นที่ที่เพื่อนๆต้องการเอาไปใช้งานนะครับ มันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ เราจะได้ไม่เสียเงินนะครับ ที่สูงแต่ว่านำมาใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับการเช็คพื้นที่ให้บริการ สำหรับคลื่นความถี่ 2,300 MHz ของ NT Mobile ก็จะตรวจสอบตรวจเช็คประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับในกรณีที่ตรวจสอบในทางเว็บไซต์เขาจะ ไฮไลท์นะครับ หรือว่าให้หมายเหตุไว้อยู่นะครับว่า จะ ให้ ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่โอเคนะครับ ควรใช้ในพื้นที่ที่ ไม่ใช่อาคารสูงเกินกว่า 5 ชั้นนะครับ แต่ว่าผมลองเอาไปใช้งานนะครับ ผม ลองเอาซิมติดไปที่ทำงานด้วยทำงานอยู่ประมาณชั้น 13 14 ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าที่สำคัญก็คือจุดพื้นที่บริการนะครับ ที่สัญญาณมันครอบคลุมไปถึงหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับการแนะนำการตรวจสอบพื้นที่ให้บริการก็จะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย มีประสบการณ์ แนะนำติชมยังไง ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บ่าวเอ็ม DIY ด้วย วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ